ซาบซึ้ง มดดำ คชาภามาให้กำลังใจแอฟทักษอร และร่วมส่งคุณพ่อด้วยกัน ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้คนในวงการบันเทิงพากันให้กำลังใจแอฟทักษอร อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่สูญเสียคุณพ่อผู้เป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งในวันนี้ เจ็ด ตุลาคม ก็เป็นวันฌาปนกิจแล้ว โดยล่าสุดในวันนี้มดดำ คชาภา พิธีกรชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแอฟทักษอรขณะที่เดินทางมาให้กำลังใจ และร่วมส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายที่วัดธาตุทอง พร้อมกับระบุข้อความว่ามาเป็นกำลังใจให้น้อง น้องเก่งอยู่แล้ว ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอีกเพียบ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแอฟทักษอรไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ